สวัสดีครับเหงาเหรอไม่เหงานะ ดูแมวเอ้ย อย่าใช้เล็บดิ ไลก้าไลก้าเรียกป้าป้าเลยไลก้านี่ ไลก้า ก้าเรียกป้าป้าครับโอ้ยอย่าใช้เล็บ นี่นะป้าใช้ทำมาหากินลูก สวัสดี 6,000 คนด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะไลก้าไลก้านี่ชื่อไลก้า My cat คิวไหม คิวไหม Where soft road I don't tell you really. Ah, this is off-road. This actually off-road. This actually off-road. He become cats every night like this. เอารถ เอารถ แปลงร่างกลับมาได้แล้ว เอารถ เอารถแปลงร่างกลับมาได้แล้ว อุ๊ยเอารถจะกอดที่คนดูอยู่ รถยา เอารถอย่าเอาตีนเหยียบหน้าพี่ อันนี้เอา ตลกแล้วอันนี้ตลกแล้ว อันนี้เล็กฟินแล้ว เมื่อคืนก็นอนอย่างนี้นะเมื่อคืนเขาก็มานอนอย่างนี้นะ หมายถึงแมวหรือออฟโรดครับไม่อันนี้ไม่มีคอมเมนต์เขาพูดเองคนเดียว คิดถึงจัง <laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยวจุดๆ คุณไม่ยอมปล่อยมือด้วยดูดิ ไปแล้วนะไปแล้วนะอุ้ยอุ้ย ไปแล้วนะไปแล้วนะ เจมินายเหรอสวัสดีเจมินาย